ทีมศิษย์ไทยแลนด์
เราเราเจอกันกี่รอบแล้วอะครับ
รอบนี้รอบที่สี่ครับ
รอบที่สี่รอบแรกที่สกล
อันนั้นไม่ใช่ครับ รอบแรกที่นี่ครับ
ที่นี่
เป็นไงบ้าง
เราแพ้เหรอ
ครับ
รอบสองไปที่ต่างจังหวัด
สกลครับเสมอ
ไอวียืนเอาแป๊บนึงรอบสาม
แล้วก็ที่นี่รายการใหญ่แพ้ครับ
แพ้
แพ้สอง
แพ้สองเสมอหนึ่งอันนี้ก็ตีไข่แตกได้ละ
ครับ ครับผม
เอาอันนี้รอบไหน
รอบสี่ครับ
รอบสี่
รอบสี่
เสียเปรียบ
รอบสี่รอบสี่แพ้กี่ครั้งอ่ะ
แพ้สองเสมอหนึ่งครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อค่อยฟังก็ได้
แพ้สองเสมอกี่ครั้ง
เสมอหนึ่งครับ
อ่าไว้นี้อ่ะวันของเรานะเซียนนะ
ครับ
พี่เซียนวันนี้เป็นไงบ้างน้องอ่ะ
น้องก็ชกดีครับใช้ได้ แต่ว่ายังไม่นิ่งเท่าไหร่
เหรอต้องปรับปรุงตรงไหนอ่ะพี่เซียน
เตะซ้ายยกห้า
เออ
มวยชิงดำจะไม่หนีมากเลย
โอ้ นี่ถ้าเกิดเรายุบอีกเป็นเรื่องกันนะ
เตะซ้ายที่ ครับผม
โอ้ นี่ยอดมวยในอดีตเลยครับ ไอเซียนนะพฤหัสสสวัน อ่ะ
เป็นไงบ้างเกมวันนี้เพราะว่าได้ได้ได้แตก
วันนี้
ไม่แตกครับ
ด้วยได้ด้วย
โดนหัวชนครับ
อ้าว
ผมไม่แตกแต่พี่เขาแตกครับ
จังหวะไหน เริ่ม
หัวหัวไปชน
ยกสองครับ ใช่ครับ
ยกยกไหน
ยกสองครับ
ยกสองหัวชนกัน
โชคดีครับ
พอเขาแตกชกง่ายไหม
ใช่ครับเลือดเลือดมันเข้าตาใช่ครับ
ชกง่ายขึ้นนะ เออ แล้วแล้วแล้วยกไหนที่เราเราเราหนักใจหรือเรากังวลเนี่ยมีไหม
ก็กลางยกสี่เนี่ยครับ
กลางยกสี่
ครับว่าเลือดพี่เขาเข้าตาด้วยครับ
ตอนนั้น อะไรนะ
เลือดพี่เขาเข้าตาครับ
เลือดพี่เขาเข้าตาเราหรือเข้าตาเขา
เลือดพี่เขาเข้าตาเราเนี่ยครับ
อ๋อ เข้าตาเราเอ้ามันกระเด็นไปไงอะน้อง
ครับ มันจังหวะปั้มมาเลยครับ
อ๋อจากป้ามันกระกระเด็นเข้าตาเรา
ครับ
โอ้โห นี่วันนี้เลือดเข้าตาเลยเนี่ย
ครับ
โอ้โหชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย เอ้ารวมรวมรวมหมด
สี่สี่ไฟหลัง
สี่ไฟหลังอะชนะมากี่ครั้ง
ชนะสามแพ้พี่ปังตอคนเดียวครับ
ชนะสาม แพ้บางตอ เอ้าแพ้บางตออีก
น้ำหนักเท่าไหร่รอบนี้
ตอนไหนครับ
น้ำหนักตอนนี้กี่สิบ
ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดเนี่ยครับ
ปักต่อ
อ่า
ก็
เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้ไอ้กัปตันทีมยืนอยู่เฉยๆได้ไหมพี่ก็งงเหมือนกัน
แล้วแต่โปรโมเตอร์แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เออได้ไหมอ่า
ปวดครับ
เอา
ปวดปวด
ฮะแล้วมันปวดเหรอเอาทางนั้นเหมือนเดิมเหมือนเดิมโยกเหมือนเดิม
ครับ
บางตออยากแก้มือไหม
ก็ขอทำฟ้องแบนครับ
เอก
พี่เขาก็
เอาทำฟอร์มอีกสักนิดหน่อยนะ
ครับผมไฟต่อ
ที่จริงไม่น่ามีปัญหาอยากชกรายการใหญ่ไหม
อยากครับ
เพลงดีอ่ะเอาบอกเสียบดหน่อย
ครับ
รายการใหญ่เคยชก
เสียบดอยู่ญี่ปุ่น
รายการใหญ่เคยชก
เคยชกครับครั้งหนึ่งครับเอ้ยสองครั้งครับ
เคยเคยชกกับใครอ่ะ
แพ้ปังโตแล้วก็แพ้พี่เพชรบึงกาฬครับ
อ๋อโอ้
อ๋อ
โอ้แพ้เพชรบึงการ
งั้นออกรายการใหญ่ไม่ได้แล้ว
ครับ
ฟอร์มไม่ดีรายการใหญ่
เหรอไอ้ส่วนนั้นเอาบอก.